สวัสดีครับทักทายสบายดีย่ำเช้าๆครับ เอฟ ซี พี่น้องคนส่องป่าสุขุทุกคน ทั้งชาวไทยชาวลาวและก็ชาวต่างประเทศล่ะพี่น้อง พอกันกับคนส่องป่ากับยายเกดคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้พอกันวันที่สิบหกมิถุนายนปีหกสี่ เข้าป่าหาลาเฮ็ดเช่นเคยพี่น้อง เมื่อวานเก็บเห็ด ผึ่งนกยูง มื้อนี้มาลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าคนส่องป่ากับยายเกดสิเก็บเห็ดหยังอ้าวพี่น้องพอกันอีกคือเก่าพี่น้องพอกันตอนเช้าๆของวันที่สิบหกมิถุนายนปีหกสี่พี่น้อง หาลาเฮ็ดคือเก่าพี่น้องกับยายเกดคนเดิม
สวัสดีค่ะ
หาลุ้นน้ำกันพี่น้องมื้อนี้เมื่อวานผึ่งนกยูงแต่ว่ามื้อนี้เจอผึ่ง
แดงแดง
ผึ่งแดงน้อย
แดงแดงปลาซี่
แดงชี่พี่น้อง
นี่ โอ้มันเด้อมันเด้อ
เอา เริ่มแรกแหงมานสองดอกเป็นแดงชี่เด้อพี่น้องแดงปลาชี่ พออีกว่าทั้งนั้น
นี่เบิดนี่
อุ้ยออกหลายตัวนั้น
อืม
เอา
นี่นี่นี่
มานอีกแล้วพี่น้อง
นี่ เราเราโดนบ่ได้
ที่หกมีถุนาปีหกปีหมานอีกคือเก่า แต่บ่แม่นเห็ดผึ่งนกยูงเด้อพี่น้องเป็นเห็ดเห็ดผึ่งแดงชี่ แดงชี่แดงหน่อยแดงแสกคือกันแดงตัวนี้
ออกตลอดเนาะ
โอ้แม่น ออกทั่วอยู่ตัวนี้
อืมออกเชื่อเด้อ เออมันแล้วละมัน
หมานหมาน
ขี้หน่อยมันก็นี่
ตัวนี้ผึ่งสมพี่น้องดอกอวบดี้แห้ง
โอ ขาเป็นขา
ขาเป็นขาอีกแล้ว ออกขางดอกกระเจียวเลย อีกดอกนึง
โอ้ จัดเป็นจัดเลย
เมื่อวานขาเหยาวมื่อนี้ขาสั่นพี่น้องเอ้ย เมื่อวานผึ่งนกยูงขาเหยาวสีแดงมื่อนี้ก็สีแดงคือกันแต่เป็นขาสั่นผึ่งแดงหน่อย
ขาสั่นเด้อมันนี่เพราะมันขายาว
ฮะรุ่นไปเรื่อยๆพี่น้องหลากหลายเห็ดกับคนส่องป่าดอกหน่อยๆงามๆแดงชี่แดงชี่
เอองาม โอ้เนาะ
จูมหน่อยเนาะ
อืม
แกงแสบเด้อพี่น้อง
สีสันนี่ปู้จะตะกินขนาด
คือกันกับผึ่งแดงขาลายรสชาติ แต่แดงขาลายแสบกลัว ดอกนึง
โอ้งามงาม
แดงแป๊ดเลย
อืมสีสันโอ้เป็นตะกินขนาด
สีสันเป็นตะแกรงแสบ อีกดอกนึง พอเรื่อยอยู่พี่น้องมันออกใหญ่ๆไป
อือ ออกยายปี
ทั่วดงอยู่
อืม
อ๋อดอกนึง
สุดยอดเลย
พออีกแล้ว ช่วงนี้ตระกูลผึ่งสีแดงเด้อพี่น้องออกคักอยู่
มันไก่บ่มีกุ้งมามันหลายแต่เถา
อืม ลายแต่เถา
ออกนี่
เอาลุย เมื่อวานจับขาใหญ่มื่อนี้จับขาหน่อย
จับได้ทุกขา ฉันว่าบ่ออกกระจูมหน่อยเนาะ
จูมหน่อยก็มีเนาะ
เออ
อู้แนมไปแดงๆ
เออแม่นเบิดแม่นขายนี่ ห้างมือเด้อ
เอา
เออจับแตะสีแดงๆด้วยยายเกดนี่
สีแดงแป๊ดเลยเนาะ
อืมสีสันงามขนาด
จูมงาม
โอ้แนมไปเป็นแดงๆทุกคน
แม่นบอก
อืมผุนทาง
โอ้ผลปากต้นไม้
อืมเนาะ
ตั้งแต่มันบ่เต็มตาง่ายเนาะ
แมนแมน
มันเป็นเห็ดดอกหน่อย
นี่จูม
แต่ว่ามันแกงแสบอยู่พี่น้องแต่มันบ่เต็มตาง่าย
นี่ ที่เราขันจูมเพิ่นตำนี่
ดอกน้อย
ก็คือว่าถึงมันแห้งเลย
ๆมันสิบ่คือเผิงนกยูงคมมันแหละพี่น้องบาดนี่ เป็นแดงๆเลยนี่ดอกนึง
มันว่าเถาเลย เต็มตาอยู่ดอก
เขาแน่จูมแน่ก็มี
พี่เอาพี่ก็ ดอกบ่ใหญ่คือหมู่บ้านเลย
อืม เคยเก็บเห็ดดอกไง
นั่นนั่นได้หันอีก
มาเก็บเห็ดดอกหน่อยวันนี้น่านเต็มตา
หมู่บ้านมีแต่ขาใหญ่ๆเด้อ
แต่ว่าแกงแสบ นะสองดอกตัวนี้อวบแน่อยู่
เออโอเคโอเค จับตะของสีแดงๆแล้วยายเก็บ
อืม โอ้ผุนเป็นหนึ่งแดงอยู่ผุน
อุ้ยเนาะ
รอตีนโพ่น
เดี๋ยว
เอาลุย
ลุยเป็นลุย
เอาเต็มตางามได้สิเต็มเฮ็ดดอกหน่อยๆ
โอ้ยโอ้คือกัน
<laughs> มันคือเก็บผึ่งนกโย่งเมื่อวานพี่น้องเมื่อวานเต็มเร็วครับมันดอกใหญ่ ดอกใหญ่ขาเงา เอานี่ดอกงามๆ
โอ้ยเต็มตาหงายบ่ยายเก็บมัน
นี่ดอกหนึ่งทั้งโพน
มัน เป็นเห็ดดอกหน่อยเนาะ
อืม
มาคือเมื่อวานเมื่อวานโอ้ยกำเต็มมือเด้อ อันนี้
เปิงตองเนาะ เกิดตามใบตองผู พี่ใส่ตาพี่มีเบิดละพี่
ถือนี่ นี่จะเห็ด
อืม
อุ้ยนี่เนาะ
นี่ใส่ตา
เออ หมักจะสีแดงๆเลยยายเกด ใส่เสือยังก็ได้เก็บสีแดงเนาะ
อืม
คนหมาน
อ่ะจูมหน่อยๆงามๆก็มี
โอ้ นี่
พี่ดอกนึงงามแห้ง
ฮะ
นี่เด้
โอ้ ท่านบ่กลมบ่เห็นได้เห็ดอันนี้มัน
อืม
เฮ
มันมักออก้ตามป่าหกหก
ย
มีบ่ทางนั้นลุย
ดู ยายเกดมาแค่ นี่ก็บัดที่รบสิบ่เห็นนี่แหละ
อ้าวจูมงามๆเออถ้าได้รุ่นนี้ใครอยู่นี่
ป้าก็ได้ ก็ได้รุ่นนี้เนาะ เออ
ดอกไงมัน อ๋อดอกงามๆ
โอ้ออกพอเป็นหมูเลยพี่น้องเลย
ถ้าได้แต่แบบนี้ใครอยู่เนาะ
อืม
ออกยายออกบ่บ่มูบ่ใหญ่
เป็นไงขึ้น
อ๋อดอกนึงสวยๆ
มองหนึ่งค้าเงาประจำ
หมองมันงามเนาะมันเป็นดง
อืม ตั้งเสียอย่างเดียวออกหกแห้ง
เนาะดอกนึง ออกโคกเฮ็ดตัวนี้
อืม
อีกดอกนึง
อุ้ยออกหกแห้ง
จับเฮ็ดขาหน่อยยายเกดมือนี่
<laughs> บ่บ่มั่นบันไดเลย
อ้าวตัวนี้แดงขาไล่พี่น้องบ่แม่นแดงหน่อยเด้อ
โอ้ พอดอกเดียวบานก็พอเป็นหมู
ถ้าได้แดงขาไล่ที่เต็มตาเร็วอยู่พี่น้องมันขายาวขึ้นนกยูง อีกดอกนึงงามๆถึงแดงขาไล่
โอ้ ปลาร้าหมองละดอกพี่น้องเลย
พอได้จักตาเด้เนาะ
เออ
ราคาดีเด้อพี่น้องเฮ็ดตัวนี้แกงกระแสบ พออยู่บ่สักนั้น
พอดอกหนึง
มาเอาผีก่อนอยู่ผีก็พอดอกหนึ่งงามงาม
เป็นดอกหมองเฮา
เอาดอกหนึ่งงามแม่งพี่น้อง แดงขาไล่
โอ้ย
สีสัน
แต่จังสียายเกดมากขนาด
เต็มมือเนาะ
เต็มมือ
ตาเร็ว หาดีๆมันออกโคกพี่น้องเฮ็ดตัวนี้
โอ้โหแม่
ออกตามปลาโคกดอกหนึ่งข้อพับเลยยังกินมันแต่ว่าขาโอเคอยู่
โอ้ ยพ่อปะ ขาเป็นขาพี่น้อง
อ่ะคันใดเฮ็ดแดงขาลายสีส้มมันเร็วอยู่พี่น้องมันดอกใหญ่ได้เร็ว มันคือแดงชี่ ขุนจูมหนึ่งทั้งโคนเฮ็ดเกตยาวขึ้นใจล่ะ
มาคือบ่ออกเป็นโมเป็นแดงๆเลยเนาะ
คือบอกออกเป็นหมู่อยู่ในเนาะ
เออ สองดอกคุณตันอุ้ย บ้ามีสิทธิ์มันมีสิทธิ์มัน
หนึ่งดอก แดงขาลาย
โอ้ยพอมองละดอก
ละดอกก็ดีแล้ว มันพอเรื่อยอยู่
เออ
นี่เกตพออีกละดอกหนึ่งอุ้ย
มันมัน
อย่างงามเลย
ขา ขาเป็นขาเลย
มักสีสันมันแดงดีแห้ง
แมน
ทั้งคุณอีกบ่
กินตะอ้อเลย เฮ้ยพี่น้องเลย
จูมงามเนาะ
จับนี่แม่ของงามๆนะ
ต่อเลยสิ
อู้คำทางมันเนาะเฮ้ย
เอาจูมหน่อยๆอีกหนึ่งจูม
เอามันคำว่าแล้วมัน
อืม จูมงามๆพี่น้อง แดงขาลาย
โอ้ยมองละดอกเลยเนาะ
อืม
ดอกนึงค่ะ
ดอกนึง
โอ้ย
ดอกบิ๊กเลยดอกนี้ แดงขาลาย
สีสันมันโตที่จะแสบ
จะอ่อนสียังว่าสีงามครับจูมงามๆบ่นี่
เอ อ ขาเป็นขา
อวบดีคักเนาะ
เออ
เอาจูมงามๆแด้งขาลาย
เอ ย แม่ก็สมศักดิ์ศรี
เนาะ นี่ จูมหน่อยมัน
โอ้ย แม่สี่ก็สิเอาแล้วบ่ใครได้มา พี่น้อง
นี่เป็นปลาไก่พี่น้อง ได้ย่างไก่ นะมักออกตามฟังหวยเพิ่นนี่ ตามฟังหวยตามป่าโคก ตัวนี้แดงน้อยแดงชี่
ดอกนึง โอ้หอมเนาะ
เห็ดดอกบัวใหญ่เห็ดตัวนี้
<laughs>
คือกันกับแดงขาลายอยู่พี่น้องแต่แตกต่างกันตรงขาบ่ลายแล้วก็ดอกบัวใหญ่
โอ้ย เก็บเบิดมือก็บ่เต็มตา
ต้องออกหลายอีหลีค่อยสิเต็มตาเห็ดตัวนี้
ออกรอบแรกแม่นอยู่
แมน อ้าวจูมมัน
โอ้ยเนาะ
จูมแดงหน่อยแดงชี่
<laughs>
อีกดอกนึงแดงชี่
อ่า งามอยู่
อ้าวอีกดอกนึง ออกจากผึ่งขาลายเป็นผึ่งแดงชี่ป่ะนี่
เออ สารพัดเห็ดเลย
พอหลากหลายเฮ็ดพี่น้องรวมเดินทางกับคนส่องป่า แดงชี่ป่ะนี่มีจูมหน่อยมัน
โอ้ แม่นเบิดเต็มโพนอยู่
อืม
อืม อ่านี่กระจูม
<laughs> ดอกหน่อยดีเนาะ
<laughs> โอ้ย
เคยเก็บดอกใหญ่มาเก็บดอกหน่อยป่ะนี่
<laughs> ว่าเต็มตาง่ายแล้วพี่
แต่ก็แกงแซ่บพี่น้อง
เนี่ย
เขาบ่
บ่ตัวนั้นเถาเหี่ยวบ่ โอ้บ่เถาดอก
อืมคือตัวนี้ยังไข่งามตัวนี้ ยังหนุ่มอยู่อุ้ยขา
อุ้ยขา
อ่าพี่น้องในที่สุดก็เดินทางมาหอดท้ายคลิปพี่น้องบ้านนี้ ตอนนี้เดินทางมารถแล้วมาไว้อากาศห่อนคักพี่น้องหลังจากฝนเศร้าตกก็ห่อนคักมื้อนี้ สรุปยอดเฮ็ดที่ได้ก็ มันอยู่หน่อยนึงพี่น้องขอเป็นคลิปสั้นๆเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อจังว่ากันใหม่ มันพอได้แกงอ๋ออยู่พี่น้องเกือบเครื่องตายายเกตอยู่เป็นเห็ดผึ่งแดงขาลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ เมื่อวานเป็นผึ่งนกยูง นกยูงล้วนๆพี่น้องเมื่อวาน มื้อนี้เป็นแดงขาลายกับแดงชี่ถือว่ามันสำนึงได้แกงอยู่พี่น้อง แต่อีกตาน่ะก็บ่แม่นว่าบ่หมานเด้อพี่น้องอีกตาน่ะเกือบเต็ม แต่เป็นเห็ดนอกคลิป ช่วงเช้าพี่น้องบ่ได้ถ่ายทำคลิป เนื่องจากว่ารีบเร่งโคตรหลายพี่น้องก็เลยเก็บอย่างเดียวยายเกดเก็บอย่างเดียวเกือบเต็มตา เป็นเห็ดร่วมก็มีเห็ดผึ่งทั่วไปพี่น้องเห็ดผึ่งร่วม ถือว่าหมานอยู่ อ้าพี่น้องล่าพี่กะล่าน้องกลับบ้านกันบัดนี้ชื่นชอบวิดีโอได้ก็ซอยเด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่าพี่น้อง คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจล่ะพี่น้อง เอาค่อยพ้อกันไหมพี่น้องมือใหม่พุ่นละมืออื่น ว่าจะเป็นเฮ็ดหยังแน่ สำหรับวันนี้ลาพี่ลาน้องกลับบ้านก่อนพี่น้องห่อนหลายเมื่อยหลาย สวัสดีครับ